Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
โอ้มาแล้วเจ้าเมก้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์น้อย ดั้มซิ่ง เอ๊ะยังรอนึกว่าคันนี้กลับบ้านแล้ว โอ้โห เจ้าหม้อก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกกันเอ็กกับปุ้ยอ่ะคิดว่าคันนี้กลับบ้านแล้วไม่เห็นเข้ามาในบ่อดินสักที ที่แท้หาที่ลงไม่เจอ ก็เป็นธรรมดาผมเพราะว่า เขาอาจจะมา วิ่งในหมู่บ้านเอ็กอาจจะไม่รู้ ที่ลงไม่รู้จัก ซอยที่ถนนซอยนั้นซอยนี้ครับผม มืดหรือเปล่าเนี่ย เจ้าเมกา JO8C ครับผมคันนี้ แต่งสไตล์เรียบๆครับผมไม่รกสักเท่าไหร่กระจก นาซาก็ ไม่กี่บานเองแต่ว่า ฝั่งซ้ายก็ กี่บานนอนี่น่าจะ10 กว่าบานได้ แต่งแบบนี้ก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ครับผม วันนี้รถวิ่งกันอยู่5 คันก็มีแต่ฮีโน่ทั้งหมดเลยครับผมมีฮีโน่ สมอ2 คันแล้วก็ฮีโน่เมกาประมาณกี่คันเนาะ ประมาณ3 คันครับผมวิ่ง5 คันวันนี้ ที่จริงอ่ะวันนี้วิ่ง6 คันมีล็อกกี้ ล็อกกี้ลุงคันหนึ่งก็ เมื่อเช้านี้ลุงก็ไปวิ่งครับผมแต่ว่าน่า ตอนเที่ยงตอนบ่าย ลุงเขาน่าจะติดภารกิจครับผมก็เลยไม่ได้มาวิ่งด้วย เอ๊ะท่อไม่ค่อยลั่นเนาะ โอ้ลั่นอยู่ลั่นอยู่ สวยครับผมคันนี้สวยมาก บรรยากาศวันนี้ร้อนใช้ได้เลยอ่ะ40 กว่าองศานะโอ้ตายห่าแล้วเอ๊ะขึ้นไปนั่งบนรถ6 ล้อลงมาก็ข้างล่างเนี่ยคนละ เรื่องกันเลยอ่ะ ขนาดเอ็กยืนแค่นี้เหงื่อก็ออกแล้วอ่ะ ดินลูกรังอยู่แถวนี้ก็ หาง่ายอยู่ผมแถวไหนก็เยอะมากเลย รถยังไม่เข้ามาเลยอ่ะในบ่อดิน อะไร ดู ปุ้ยไล่ตูดพี่ทอมมาแล้ว <laughs> ขับรถซิ่งแท้ทีมงานนี่ ดู แสดงว่าพี่ทอมเนี่ยแฟนมานั่งด้วยเด้อ ไปกลับรถตรงไหนอ่ะ โอ้ยพี่ทอมนี่แม่ ชอบแกล้งเด้อ โอ้ พี่ทอมเด้อชอบแกล้งโอ้ย โอ้นี่แหละเอาแฟนมานั่งเด้อดูละรู้เลยรู้เลย เอาแฟนมานั่ง <laughs> เอาอะไรเอาแฟนมานั่งตักตากแอร์ด้วย ใช่ไหมปุ้ย ชอบแกล้งอ่ะพี่ทอมนะโอ้ เอาแฟนมานั่งด้วยชอบ ทีนี้ก็ชอบแกล้งพี่ทอมอ่ะ ก็เป็นธรรมดาครับผม เพิ่มสีสันให้กับทีมงาน มีแกล้งกันบ้างครับผมขนาดขับรถด้วยกันก็ยังแกล้งกันเลยอ่ะ โอ้บรรยากาศร้อนใช้ได้เลย ฮีโน่เมกา JO 7C วนท่อเหล็กผสมเลสครับผมคันนี้รถพี่ทอมเนี่ย ไปวะ มาไอ้ปุ้ย เมก้าคันชมพูไปไหนเนาะนี่ ชอบมากเลยอะเมก้าคันชมพูเมื่อกี้เนี่ย ทำสีได้สวยมากเลย ชอบมาก ขอนั่งสักหน่อยร้อน โอ้บรรยากาศร้อนใช้ได้เลย ไปปุ้ย เดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้เลย ไม่รู้เมก้าคันชมพูไปไหนแล้วอ่ะ เอกก็จะพยายามทำคลิปผมพยายามทำคลิปลงให้ ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผม อาจจะห่างหายไปนานอยู่พอสมควรก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า ช่วงนี้เอกก็อยากทำคลิปอยู่เหมือนกันผมแต่ว่ามัน บางครั้งอ่ะเอ็กมาเล่นกับทีมงานบางครั้งเอ็กก็ไม่ทำคลิปผมเพราะว่ามันร้อนครับผม มันร้อนแล้วก็เอ็กก็ ยังไงอ่ะ อยู่แดดนานไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงเอา ขนาดเอ็กยืนแค่นี้อ่ะก็เหงื่อออกเต็มที่แล้ว ไปแล้ว โอ้มาแล้วอยู่นู่น คิดว่ากลับบ้านแล้ว นี่ อย่างสวยอ่ะคันนี้อ่ะโคตรชอบเลย สีชมพูทั้งคัน โอ้กลับรถตรงไหนนี่ นู่นนู่นนู่น โอ้ง่าไม้ โดนกระจกไปอ่ะ โอ้อย่างสวยเลยคันนี้ โคตรชอบเลยอ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เอกก็จะพยายามทำ คลิปลงเรื่อยๆให้ FC และท่านผู้ชมดูครับผม ถ้าเอกห่างหายจากการทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาเล่นมาเยี่ยมเยือนทีมงานสักหน่อยครับผม เดี๋ยวเอกก็ต้องไปเก็บตังค์ให้เสี่ยโป้งเขาครับผมเพราะว่า ญาติพี่น้องเอ็กครับผมเขา ขอดินรถลงเที่ยวหนึ่งครับผม เดี๋ยวอีกต้องไปเก็บตังค์เอา คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแรงใจด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ